ทุกการเริ่มต้นย่อมมีวันสิ้นสุด และทุกเส้นทางล้วนมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ กว่าครึ่งชีวิตที่ได้ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการศึกษา อาจไม่ใช่คนที่ถูกกล่าวถึงบนเวทีใหญ่ แต่คือผู้ผลักดันกลไกทุกชิ้นส่วนให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในแต่ละวันที่ทำหน้าที่ด้วยหัวใจ ดูแล สนับสนุน และประสานงาน เพื่อให้ครูได้สอนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเพื่อให้การศึกษาก้าวเดินต่อไป จากวันแรกที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางราชการ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น วันแล้ววันเล่าที่ผ่านไป ทุกภารกิจทุกหน้าที่ ล้วนสะท้อนถึงความเสียสละ ความตั้งใจ และหัวใจที่รักในงานการศึกษา ไม่เพียงแต่ทำตามหน้าที่ แต่ยังทำด้วยความศรัทธา เพื่อนร่วมงานคืออีกหนึ่งครอบครัวที่ร่วมทุกข์ ร่วมสุข จากวันแรกจนถึงวันนี้ ได้สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง ทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตา และกำลังใจ เวลาผ่านไปเร็วจนแทบไม่ทันตั้งตัว จากวันแรกที่เข้ามา จนถึงวันนี้ วันที่ต้องก้าวออกจากบทบาทที่ผูกพันมาตลอดชีวิต ความรู้สึกทั้งสุข ทั้งอาลัย ทั้งภูมิใจ หลอมรวมอยู่ในหัวใจของทุกคน แม้วันพรุ่งนี้จะไม่มีคำว่า หน้าที่ราชการอีกต่อไป แต่เรื่องราวความทรงจำและคุณค่าของการทำงาน จะยังส่องแสงอยู่เสมอ แม้บทบาทหน้าที่ราชการจะสิ้นสุดลง แต่ชีวิตยังคงต้องก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอิสระ ความสุข และเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวอย่างแท้จริง การเกษียณจึงไม่ใช่การสิ้นสุด หากคือการเริ่มต้นอีกครั้งที่งดงามไม่แพ้กัน
แค่เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้นแล้วกา หูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีปอใจมาคอยเฝ้าเป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเป็นหลากหลายอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ค่ะพรุ่งนี้เกษียณแล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะยังแก้มใสอยู่เลยยังสวยอยู่เลยค่ะ นักเรียน พรุ่งนี้แม่ครูเกษียณแล้วนะคะ
เธอแม่ครูจะเกษียณแล้วอ่ะ
ดีใจจังเลย ดีใจที่สุดในโลกเลย
ไอ้หนู ไปตามเด็กให้แม่ครูหน่อยแม่ครูวิ่งไม่ไหวเหนื่อยแม่ครูแก่แล้ว
ฮัลโหลค่ะพี่ว่าไง
ครูไพวัน เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านเด็กกันเนาะไอ้เจ้าจิ๊บอะ เดี๋ยวพี่จะไปรับที่หน้าตึกนะโอเคไหม
อ๋อได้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 พี่
โอเคโอเคจ้าจ้า
เช็ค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  พี่เราโทรเช็คเถอะวนหาอย่างเงี้ยไม่เจอสักทีละ พี่เอาโทรศัพท์มาโทรหาลุงโต้ง
ลุงโต้งลุงโต้ง
เออเขาอยู่แถวเนี้ย
ถามลุงโต้ง
น่าน่าจะพอรู้เนาะ ฮัลโหล ลุงโต้ง
ว่าไง
ไม่ชัดเลยสัญญาณอะ
ได้ยินไหมตัดหญ้าอยู่แล้วมั้ง
พูดดังๆไอ้บ้านไอ้เจ้าจิ๊บอะ
ไอ้จิ๊บเหรอ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาป่าบ้านหน้า
มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าหาอะไรไม่เจอเลยน่ะที่ลุงบอกพิกัดนะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นเลยเนี่ยป่ายางป่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเองก็ได้ค่ะโอ
รู้ ไม่ค่อยได้ยินเลย เห็นนี่นะ
เคโอเคจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค รถมันไม่ติด
เอ้ยลองไหม
ลองแล้วเนี่ยไม่ติด
ลอง ก็พี่ไม่เอาขาตั้งขึ้นนะ
อ้าว
เออ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียน แต่ผม แต่ผมแอบดูห้องเรียนอยู่อย่างเงียบๆด้วยหัวใจ บรรเลง
เอาอีกแล้วตาเขียวเอ้ย
อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด อ้ายมันบ่เท่คือจังผู้บ่าวในเมือง ตกแลงมาก็หาเลาะใส่เบ็ดย่านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห่างก็ย่านมันบ่สมบ่สมเจ้าดอกลาคนไข้ วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อายเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สึกแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์อายขี่รถข้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้หยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา อายย่านแต่เจ้า สิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้านย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านบ้าน